สวัสดีครับผมต้อมไอวินนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับที่พิษณุโลกนะครับ ก็ อยู่ตรงเนี้ยใครๆก็รู้ว่ามันร้อนนะครับก็จะเอากระจกมาลองดู
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนครับความรู้สึกว่าไม่ร้อนเลยแล้วก็ แสงอาทิตย์ มองด้วยตาเปล่านะครับ ลืมตาแบบชัดเจน ครับ นะครับสามารถมองพระอาทิตย์ได้เลยครับบานพาโนรามาใส่เหล็กดัดคือเหล็กดัดสแตนเลสนะครับก็เปิดง่ายปิดง่ายนะครับ ผมสาธิตให้ดูนะครับ คุณภาพแข็งแรงแล้วก็ ไร้บานพับนะครับตัวนี้ ไร้บานพับบานพาโนรามาไร้บานพับนะครับแล้วก็ ใช้ เหล็กดัดสแตนเลสครับ อย่างหนาครับอันนี้บานก็ไม่ตกนะครับแข็งแรงมากๆนะครับการติดตั้งก็ ง่ายๆครับสไตล์วินครับ อันนี้ถ้าเราจะเอาออกก็เราแค่เพียงแค่ดึงแค่นี้ก็ออกมาก็ได้เลยครับ นะล้มมาก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เรียบร้อยอันนี้เราก็ติดตั้งเราก็ดันเข้าไป ไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ สามารถ เรียบร้อย
ครับวันนี้นะฮะ เราก็มีช่างจากกรุงเทพนะฮะเดินทางมา
ครับ
จากร้านอะไรครับ
T.M.D ไพศาลอลูมิเนียมครับ
เหรอฮะ บางคนอาจจะเคยเห็นหน้าช่างคนนี้แล้วนะฮะ
ครับ
ต้องบอกว่า เข้ามาแล้วก็ตรวจ ATK เรียบร้อยทั้งหมด
ครับตัวแล้วครับ
ก็เลยถือโอกาส ถอดหน้ากากแล้วก็คุยกันได้เลย
ครับ
นะฮะฉีดยาวัคซีนครบกันหมดแล้ว
ครับ
เป็นไงบ้างมาวันนี้มาทำอะไรครับ
จริงๆแล้วผมก็ มาตั้งหลายรอบนะครับก็มันเป็นสิ่งที่เรียนรู้นะครับนวัตกรรมใหม่ๆทั้งเช่นเครื่องจักรเรื่องอลูมิเนียม สินค้าแปลกๆที่คุณไม่รู้ แล้วคุณต้องมาที่นี่ถึงจะได้รู้สิ่งที่ต้องการครับผม
แล้วก็ เที่ยวนี้มาเนี่ยเห็นอะไรบ้างที่มันแปลกๆที่เราพัฒนาขึ้นมา
โอ้โหถ้าต้องบอกเลยว่าต้องโอ้โหเลยว่า มีอะไรเยอะเลยที่ ทั้งเช่นเครื่องจักรครับตัวปั๊มพาโนรามาครับแล้วก็ ตัวดัดโค้งครับอันนี้ยังพูดไม่หมดนะครับเอายกตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะครับ
นี่ดัดโค้งเองกับมือเลยยัง
ใช่ครับดัดโค้งเอง
ยากไหม
ก็จริงๆแล้ว ถ้าเราเป็นช่างแล้วก็ไม่ยากครับไม่ยากครับ
ง่ายมากเลย
ครับใช่ครับ
ที่คนอื่นเขาไม่คิดว่าจะทำได้
ใช่ครับ
แต่เราไอวินทำขึ้นมาได้
ได้ครับแล้วก็มันทำให้ช่างอย่างเราเนี่ย
นะ
สามารถต่อยอดได้ครับ
ทำอลูมิเนียมมากี่ปีแล้วครับ
อย่างน้อยก็18 ปีครับ
18 ปี
ครับ
ทำอลูมิเนียมมา เกือบทุกยี่ห้อยังครับ
โอ้โหหลายยี่ห้อมากๆเลยครับ
เกือบ
สินค้าดีบ้างไม่ดีบ้างก็ปะปนกันไป
ครับ
ครับความดีก็แตกต่างกันไปครับแล้วก็ได้เห็นความแตกต่างของiwinครับ สินค้าที่ไม่เหมือนใครครับ เรื่องสี นะครับแล้วก็เรื่องคุณภาพก็แตกต่างกันครับ ก็ผมก็ประทับใจแล้วก็ได้เอามาใช้ครับส่วนใหญ่จะเป็นของiwinทั้งหมดแล้วครับตอนนี้
ถ้าลูกค้าจะเอายี่ห้ออื่นจะทำไหม
ไม่ทำครับก็คือว่า เรา สิ่งที่เราทำเคยทำมาก่อนแล้ว เราก็จะไม่หันหลังกลับไปทำแล้วครับ เรื่องแอปตีราคาก็ดีนะครับ ก็จบงานไวครับแล้วก็คำนวณคิดให้เรียบร้อยหมดทุกตัวครับ ราคานี่แบบว่าเป็นมาตรฐานนะครับ จะช่างจะมาตัดราคานะครับไม่ต้องพูดถึงเลยถ้าได้โหลดแอปของ iwin แล้วก็คุณก็สามารถยืนในราคาช่างวงการอลูมิเนียมได้เลยครับ
ใช่ครับ เพราะ iwin เนี่ยขายอลูมิเนียมเนี่ยด้วยระบบแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นราคาอลูมิเนียมเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่เชียงราย อยู่ที่ยะลา อยู่ที่ชุมพร อยู่ที่ไหนที่ไหน ราคาก็ราคาเดียวกันหมด แล้วอยากให้ธุรกิจที่มันมีราคาที่มันมาตรฐานซื้อที่ไหนก็ราคาเดียวกันไหมครับ ถ้าอยากได้แบบนั้นนั่นแหละครับ คือ iwin เรามุ่งเน้นที่ความพึงพอใจของเจ้าของบ้าน แล้วก็ช่างเองก็ทำงานสบายๆไม่เหนื่อยมากมีทำธุรกิจที่เติบโตได้ ไม่ใช่แค่อยู่ได้ หรือพอแค่เลี้ยงลูกน้องนะฮะถ้าช่างคนไหนที่ยังไม่เคยได้สัมผัสอลูมิเนียม iwin ผมแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดแอปคิดคำนวณราคาของ iwin ไปก่อน แล้วก็ช่างเองที่สนใจอยากเข้ามาดูโรงงานก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะ iwin เป็นคู่ค้าเป็นเพื่อนช่างอลูมิเนียมทั้งหมดนะฮะ
ขอลงท้ายด้วย ขอบคุณอาจารย์คนนี้มากนะครับที่ สอนแล้วก็เป็นเทรนเนอร์ที่ดีครับที่ ผมทั้งที่ผมไม่รู้จักแบรนด์iwinพอได้สัมผัสแล้วก็ ต้องยกตัวให้เป็นลูกศิษย์ของiwinนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> โอเคครับ